อย่างที่เราทราบกันดีว่า Kizuna AI VTuber ในตำนานขอพักงานชั่วคราวแบบไม่มีกำหนด ซึ่งแฟนคลับหลายคนย่อมคิดถึงตัวเธอแน่นอน วันนี้มีข่าวดีเมื่อเกม Kizuna AI Touch the Beat ที่เคยเป็นเกม VR ลงบน Quest เมื่อปี 2020 จะประกาศลงบน PS4 และ PS5 ในปี 2023 นี้ สำหรับตัวเกมจะ support PlayStation VR และ VR 2 นอกจากนี้ยังมีโหมด Non VR สำหรับผู้เล่นที่ไม่มี PlayStation VR ได้สัมผัสความสนุกของตัวเกมอย่างเต็มที่ และยังมี Meet Kizuna AI โหมดที่ให้คุณได้อยู่ในโลก virtual ไปกับ Kizuna AI ในเกมอีกด้วย สำหรับ Kizuna AI Touch the Beat จะมีการเปิดตัวในงาน Tokyo Game Show 2022 ที่บูธ Happiness ใครที่สนใจรอปี 2023 นี้กันได้เลย